เราจะงอเขายังไง
โอ้
เราจะงอเขายังไงนะคะ O O นะคะ O ก็ผมมันสายแบ๊วอ่ะ ก็คือแบบว่าเข้าไปทำตัวน่ารักน่ารัก แล้วก็ อื่นๆดีกันนะ เออ แบบนี้ หรือว่าจะคงคอนเซปต์ของเราสายเท่ ไอเรามันก็เท่นะคะ ไอตัว X นะตัว X นะ ไอเรามันก็เท่ซะด้วยสิ
เอ็ก
ไม่งอหรอกเชิดใส่ เออเชิดใส่ไปเลยค่ะ ไม่งอ งอนก็ให้คืนให้หายคืนให้หายคืนเองเงี้ย อ่ะ O หรือ X นะคะ เลือกนะจ๊ะ พร้อมนะจ๊ะ อ่ะ พี่บอลเลือกแล้วยังจ๊ะ เลือกนะ อ่ะ เอาลงมานะหนึ่งสองสามแต่ดาดาถูกต้องถูกต้อง
เย เก่งนะเก่งนะ
แล้วปกติงอเพื่อนบ่อยไหมจ๊ะ
<laughs> ก็งอบ่อยไหมเราเป็นคนแบบ ก็
หรอ
เป็นคนที่แบบงอนี่แหละผมเป็นคน
หรองอตลอดเลยเหรอ
ใช่
ตลอดเลยเหรอ เฮ้ย แล้วความเท่เราหายไปไหนอะ
เท่ก็มีครับก็เราก็เท่ซะด้วยสิ
<laughs>
แต่เราก็ง้อไง เราเท่แต่เราก็ง้อ
โอเค โอเคได้ 1คะแนนค่ะ
ใช่ฮะ
ถัดมาค่ะ